สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ DaDa ก็อยู่ที่สนามบินจังหวัดน่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 อันดับแรกที่เรามาถึงสนามบินนะคะ เราก็ต้องสแกน QR code นะคะ เพื่อกรอกประวัติการเดินทางและจุดมุ่งหมายที่เรามาจังหวัดน่านค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้ตั๋วใบเล็กๆ แบบนี้นะคะ เพื่อแสดงให้เจ้าหน้าที่ดู และเราก็สามารถที่จะออกไปจากสนามบินจังหวัดน่านได้นั่นเองค่ะ DaDa ก็มาถึงประมาณเที่ยงนะคะ ก็เลยมาหาอะไรกิน ที่นี่เลยค่ะ น้ำเงี้ยวข้าวซอยแม่สุนี นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารนะคะ DaDa ก็สั่งน้ำเงี้ยวไปนะคะ แล้วก็จะเป็นขนมจีบนะคะ ซึ่งรสชาติของน้ำเงี้ยวเนี่ยก็จะเข้มข้นไปหน่อยหนึ่งนะคะ ส่วนน้ำดื่มก็บริการตัวเองนะคะ เราสามารถเดินไปตักเองได้ตามใจชอบเลยค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน และที่นี่นะคะก็คือ
ซุ้มลีลาวดีจังหวัดน่านค่ะ
เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์กนะคะ ในตัวเมืองของจังหวัดน่านนะ เดี๋ยวเราก็จะไปวัดภูมินทร์กันต่อเลยนะคะ
และนี่ก็คือวัดภูมินทร์นั่นเองค่ะ ถ้าใครได้แวะมานะคะ ก็ต้องมากราบไหว้พระพุทธรูป และที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ จิตรกรรมฝาผนังปู่ม่านย่าม่านกระซิบรักนั่นเองค่ะ หลังจากนั้น DaDa ก็แวะมาเติมความหวานกันที่นี่เลยค่ะ บัวลอยคาเฟ่ ซึ่งร้านนี้ DaDa ขอแนะนำนะคะ ร้านเขาก็ตกแต่งน่ารักมากๆเลยค่ะ ตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ เมนูของเขาก็จะมีหลากหลายนะคะ มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานค่ะ และที่สำคัญร้านนี้ยังรับคนละครึ่งด้วยนะคะ ซึ่ง DaDa ก็สั่งทับทิมกรอบไอติมมะพร้าวอ่อน แล้วก็บัวลอยไอติมมะพร้าวอ่อนมาทานค่ะ รสชาติก็อร่อยมากๆเลยค่ะ บัวลอยคาเฟ่ก็จะตั้งอยู่ในเวียงนะคะ ยังไงก็ลองแวะมาทานกันได้ค่ะ และในคืนที่1นะคะ DaDa ก็พักอยู่ใกล้ๆในเมืองนะคะ ชื่อที่พักว่าพรพรหม Boutique Hotel นะคะ ซึ่ง DaDa ก็จองผ่าน booking.com ค่ะ ราคาต่อคืนก็จะอยู่ที่ 750 บาทนะคะ และนี่ก็จะเป็นภายในห้องที่ DaDa พักนะคะ Facility ในห้องนะคะก็จะมีทีวีแล้วก็ตู้เย็นค่ะ ส่วนอาหารเช้าก็จะเป็นเซตกาแฟเล็กๆแบบนี้นะคะ และที่นี่เขายังมีจักรยานให้เราได้ปั่นเล่นกันด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปกำแพงเมืองเก่าน่านกันค่ะ
DaDa ก็ปั่นจักรยานมาที่กำแพงเมืองเก่าน่านนะคะ ระยะทางก็ไม่ห่างจากที่พักเท่าไหร่นะคะ ประมาณ 500 เมตรค่ะ ก็ปั่นมาได้แบบสบายๆเลย ถ้าใครมาพักแถวนี้นะคะ ก็สามารถมาถ่ายรูปชิคๆชิลๆที่กำแพงเมืองกันได้เลยค่ะ
ที่ร้านโอ้ทำไมไม่ค่อยมีคนเลยอะ
แล้วมื้อค่ำ DaDa ก็มาฝากท้องที่นี่เลยค่ะ ร้านชายชื่อการ ภายในร้านนะคะก็จะตกแต่งสไตล์แบบว่าของเก่าสะสมนะคะ แล้วก็จะมีที่นั่งทั้งแบบ indoor แล้วก็ outdoor ค่ะ ภายนอกร้านก็จะประมาณนี้นะคะ DaDa ก็สั่งอาหารมา 3 อย่างนะคะ ก็คือต้มยำปลาคังไก่ทอดมะแขวนแล้วก็ยำวุ้นเส้นเมืองนะคะ อาหารแต่ละอย่างก็คือรสชาติดีมากๆเลยค่ะ แต่ว่าอาหารแต่ละอย่างจะออกมาช้านิดนึงนะคะ แต่ว่ามานะ แล้วเขาก็ยังมีดนตรีสดเล่นให้เราฟังด้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ
ยามฝน เมฆบัง
A few moments later.
หลังจากนั้น DaDa ก็มาที่วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารนะคะ เขาก็จะเปิดให้เข้าชมตอนกลางคืนด้วยนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาชมความสวยงามของวัดนะคะ เข้ามาไหว้พระและมาทำบุญกันได้เลยนะคะ และสำหรับวันที่1นะคะ DaDa ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามชมคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ